Slasher นี่แหละ ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเล่น Slasher เนี่ย
ถ้าเป็นใน Back 4 Blood ที่เอสาย melee นี่ถือว่าสุดโหดเลย
อู้ขาว
แปลก
ฮะ
ๆแปลก
โอ้ จิตใจสกปรกอ่ะ หมายถึงนมใช่ไหมอ่ะ
ๆใคร หมายถึงไอติม
คนไทยใช้ ChatGPT ดูดวงรายวัน
แต่
คนไทยแปลว่าอิสระ
fuck
มีให้ช่วยทำนายฝันด้วย แถมขอหวยด้วย
เหี้ย AI กำลังจะครองโลก
It's too quiet.
We should never have come into the city.
Let's grab what we can and get out.
Find food.
เออนี่โอเคหน่อย <laughs> เมื่อกี้ลืม
Oh, this is the end.
Listen.
เอา
Rest in peace Bozo
ไป
ตัวไรอ่ะ เฮ้ย
นะอันนี้คือ
ปิงยังไงนะกดตัวทีป่ะ
ที
พี่ใหญ่กูปิงไปเรื่อยอ่ะ
The road is blocked. Museum is the quickest way through.
อะไรอะลูกซอง secondary ไม่อะไม่ใช่เก็บเสียง เอากด E <laughs> กด F ไปสัตว์
โอ้ล่ะล่ะ นี่แน่นี่แน่
เออ ใครยิงกูอีกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเป้
ผมยิงผี
ไม่รู้ดิพี่ผมไม่ได้ยิง
ยิงผี
เป้แย่เหี้ย
ยิงตายกันง่ายด้วยหมดไอ้เหี้ย
ตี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  ดัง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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย friendly fire friendly fire stop โอ้ย
นั่นไงกูว่าละ
เอาเหี้ย
นั่นไงกูว่าละกูไม่ทัน กูบอกว่าระวัง hunter ด้วยไอ้เหี้ย
Friendly fire
hunter ปัด World War Z ไอ้สัส
อืม
Gas back down.
โอ้ยเชีย มันมาแล้ว
โอ้ลิ
อะไรมากูรู้ละ
ตัวใหญ่
มันไล่กูไง โอ้ย
อืม
ตะแบงกูไปนู่น
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยเหี้ยเออเกิดตายข้าสะพานโค้งไอ้สัตว์ โคตรเจ๋ง
ไหน ไม่นอนหันข้างเนี่ย
ไม่ใช่สะพานโค้งเหรอ
เนี่ย
What's in here?
Yes, please.
Let's go
เย้
อูลาลา
เออเหี้ยอีกตัวนึง
ใหญ่เหรอ
Okay then.
ใหญ่จ้า
ไอ้กินมึง
ช็อตจ้า
แม่งวิ่ง ชอบวิ่งตัดหน้ากระสุนปืนจริงๆเลยเปรต
นี่
Oh, baby!
เออหมด
Got the boo อีควาย โอ้ sniper rifle โอ้
กูจะฟาดทำไม
sniper
อ่าฟัก
โอ้
What did you do? The code's good, but we got zone fault lights! It's locked for 2 minutes!
Time for
Shit, shit, shit! Hold on!
Holy shit
Zika triggering other sensors.
เดี๋ยวกูดูใจ
Find and deactivate them.
เป้หลบ วางระเบิดไว้เป้
Bringing my A game.
อ่าโอเค
I've got this! Get away from me!
Rest in peace โบโซ
โอ้ยเชี่ยมันมาเรียบร้อย
ไปต่อเลยปะ
มา
Swapping mags.
เฮ้ย
มาโดนระเบิดกู
เปิดเปิดเปิด
เป้ออก
โอ๊ยเอ้ายังมีอีกลูกเหรอ
ก็บอกว่าอยู่อย่าอยู่ใกล้ระเบิดกูไอ้เปรต
มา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 
ก็เคมอลก็พังระเบิดไปแล้วไงเมื่อกี้เนี่ย
มามามา
Stand back!
เป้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 อย่าอยู่ตรงนั้นเชฟ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนใช่ไหมโอเค
ไหนที่เป้อยู่เนี่ย
มุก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 
เฮ้ยโดนกูจริงไอ้ยี่กูล้ม
โอ้ย
ใครโดนโชกสแลม
แล้ว
Thank you.
ใครโดนโชกสแลม
เฮ้ย
มึงอีกแล้วเหรอ
โดนบิ๊กโชว์อ่ะ
โชกเฮ้ย RPG
เฮ้ยปืนโอ้โห
RPG RPG RPG
จะเจอ
A good workhorse.
ไป
ปืนดีเลยไอ้กี้เนี่ย ปืนยิง
This'll do.
โบโซยิบหายเลยสัส
I found another sensor!
เป้มึงมันโบโซ โอ้ยเหี้ยอีกูไม่เอา
เฮ้ยฮิว
ไอ้เหี้ยยิงกู กูตีนเนี่ย
Be something.
อืม
ขอเนี่ย
Okay then.
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย เอาลูกซอง
ในนี่มี
เอาเลย
อุ้ย เชี่ยปืน
ยาผมเก็บไว้
มีนี่ด้วย
อีกแล้วกันอีกแล้ว
Anyone need it?
เตรียมตัว
เออ ในห้องนี่
ตรงไหน
Yes, please.
ตอนคอมเหรอหรือว่าไง
Who's gonna patch me up?
ค่อยเอากันยามีอยู่
ตรงนี้เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มาแล้ว
โอ้ยแม่งมาฝั่งนี้สัตว์
อุ้ย
Rest in peace
ยิงเออ
Need to reload.
แม่งเอ้ย
ระเบิด
ตัวอะไรอ่ะเนี่ย
เฮ้ยตัว
อ๋อ
Shut down the sensor!
วิ่งเลยเหี้ย
You any good at first aid? Peak performance, baby!
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Unplug that screamer!
แล้วก็
ต้องวิ่งไปห้องนู้นต้องวิ่งไปห้องนู้น
กูโดน
Someone's on the ground!
เฮ้ยตะแบง
Time for a boost!
โอ้ยอะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยวะ เดี๋ยวไปฆ่า screamer นึงตายยัง screamer
Swapping mags.
ตายแล้ว
ได้แล้ว
ไปห้องนู้นไป
I need your help, okay?
มาเฮ้ยเดี๋ยว
Bringing my A game. That one's not normal.
โอ้ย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 
โอ้ยอู้เกือบ
มันขึ้นมาแล้ว
We killed it!
ตรงนี้ตรงนี้มาทางนี้ อ๋อมันต้องอ๋อต้องกันอยู่ใช่ไหมต้องกันอยู่โอเคโอเคโอเค
อ่ะ อืม
อุ้ยแม่งไอ้ระเบิด มาตรงนี้ดิพวกเปรต
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันดิ้นมันดิ้น
ไอ้ชินมาชินเฮ้ย
Thank you
ไม่
อุ้ย อุ้ยเหี้ย
สุนบท
Swapping mags.
ไปแต่กระบอกเชื่อกิน
เดิน
อุ้ย
โอ้ย
ช็อตกูช็อตกูช็อตกูช็อต
เดี๋ยวไป skill screamer เดี๋ยวไปยิง
ชิบหายแล้ว
screamer ให้ไปยิง screamer ให้เดี๋ยวนะ
โอ้ย
ขึ้นมาแล้ว
Round two.
Thank you พี่ชาย
ตายแล้ว
เฮ้ยยิงมันดิยิงมันอ่า
โอ้ย กูฆ่ามึง
อ่า
โอเค
ฆ่ามันอยู่ฆ่ามึงไอ้คอม อ่า เฮือ
ไป แม่ง
Off the ground!
ไอพี่
Watch out for the infector!
ไอสัตว์ซ้ำศพกูด้วยมึงอะไอ้เหี้ย
คนอย่างมึงต้องซ้ำ ไอ้เหี้ยแต่แม่งผมฮิวตัวเองก่อนนะพี่
มันคิว
โอ้ยแกแบ็ก
Got a kick to it.
โอ้ยโอ้โห หมดแล้วใช่ไหม
หมดไปแล้ววิ่งตามหลังมานะ
Give me something good.
แล้วพวกนั้นยังไม่เกิดนะพี่
ยัง100 วิอ่ะ
ออกประตูก็เกิดแล้ว
เก็บเป็นเด็ดมาแล้ว ถ้ามันอยู่ใช้พอยต์มันจะเกิดเอง
เออใช่
ใช่
Oh, baby! Need to reload.
เข้านะพี่
เข้าเลย
สองคนนี้ยังไม่เกิดใช่ไหม
Checkpoint ข้างหน้าน่ะ
ยัง
ยัง
อ๋อตรงนี้นะ เออเนี่ยมาละ
นะ
เป้ไอเคมอ
เฮ้ยยังมาถึงเอาเลยเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย เดี๋ยว ตายไป
เป้เป้
จะตายไปสัก
เป้
วางฮิวดิ
เป้
ไอ้คอม
เอาได้พี่ได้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  เป้เป้ เป้
อะไร
เคมอกูมันเวลามันระเบิดปุ๊บมันตั้งได้อีกรอบหนึ่งเว้ยมันระเบิดได้สองครั้ง
เฮ้ยมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปใคร
นั่นมาสอง
มันนี่ดิใครเลือดน้อยวะ
ไอ
ไอ้คีน
ไอ้คีนเอาไอ้คีนเลย
แม่ง ไอคีนเลยพี่ ระเบิดกูมันระเบิดได้สองครั้งอะเมื่อกี้
Thank you.
เออ
ที่มึงถามไง
เดี๋ยวยาก่อนเดี๋ยวมา
มามีบริชัด
พี่ชาร์จเหรออย่าระเบิดไม่น่าทันละ
เออ
มาแล้วไอ้เหี้ยฮัลโหล
กินไป
Rush
เออแต่ไป
Rushing beach.
ไอ้เหี้ยตัวตลก
คินใจเย็นคิน
หนู หนูหนู
แม่งไอ้คิน
ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู
ไอ้หนูบักเห็นไหน
ไอ้หนูไอ้หนู ฮ่าฮ่า
Shoot that screamer!
โอ้ยเหี้ยแม่ง
ไอ้หนู
หมูมันตายแล้ว
กระสุนหมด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  โอ้ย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 กูไอกูไอ
Put down that infector!
โอ้ยกระสุนหมดทุกอย่าง หมดทุกอย่างเลย
ไอ้คินมึงจะวิ่งตัดหน้ากระสุนกูดิกูขอละ
แจ้งมาทุกอย่างเลย นี่กระสุนหมด
ฮะ
เดินไปเดินไป
ไอ้วิ่งตัดหน้ากระสุนกูไอ้เหี้ย
That one's not normal!
ไอ้เหี้ยบูมาเหรอ
นู่นด้านนอกนู่น
Got a weird one here!
อุ้ยโอ้ยแม่ง
เฉย
ต้องลงไว้เนี่ยกระสุนปืนมีแล้วต้อง
อย่าเพิ่งกดนะเป้มึงไงเฮีย
ไม่ก่อนผมเอากระสุนกัน
This is going again.
คิดไม่วิ่งหน้าตั้งเลยสัส
วิ่งก่อนนะ
มียาตรงนี้มียา
ไอ้แต่แบงคิวแต่แบงคิวแต่แบงคิว
เฮ้ยไอ้อันไอ้วะ ไอ้เลิกเหรอ
หยิบเข้ามาหยิบเข้าไปกิน
เลิกเลิกเลิกอยู่นี่
ไอ้เป้เหรอ
อยู่นี่
นั่นไง
เลิกอยู่แถวนี้
กูยังไม่กดกูยังไม่กดอ้าว
เลิกอยู่แถวนี้ หลังนี่กู
See you
What's in them?
ไปถอย
We can't afford to live without this. What's your name?
มียาสองอันเลยมียาสองกองเลย
ไอ้กินอยู่ไหน
แต่แบงฮิว
เดี๋ยว
คินอยู่หลังพี่
ไอ้กินเนี่ยไหนยาอยู่ตรงไหน
แน่ตรงกล่องนี่กล่องข้างบนนี่อัน หนึ่งแล้วก็ตรงนี้อันหนึ่ง
While we're flying into Moscow. A rescue. We lost a team near Red Square.
อยู่ในคอมก่อน
ไหนอะ
No! They sent a distress call an hour
อ๋อ
ไม่มีวอเทคด้วยวะ
ago.
วางตรงไหนดีวะ
เดี๋ยวพี่อันนี้
วางข้างหลังอะวางโซนหลังนู่นอะ วางแต่โซนหลังอะโซนหน้าคุมได้อยู่
ไหนอ่ะอันกล่องอ่ะ
โซนหน้ามันคือตรงไหนหน้าคือตรงไหน
หน้าคือโซนนี้ไงอันนี้หลังไง
โซนโซนโซนเรือนี่คือโซนหลังใช่ไหม
โซนเรือคือโซนหลัง
กล่องกระสุนอยู่ไหน
เฮ้ยไอเปิดกล่องไอมีบิตตรงนี้พี่
Need something good.
แปะนะ
ใครมีอะแปะเลย
แล้วไหนมีให้เปิดตรงไหนพี่ไม่เห็นมีให้วางเลย
นี่ไงเปิดนี่ไงเปิดกล่องเนี่ย
ไม่ไอ
อ๋อรั่วเหรอ
โดดได้
นี่อะไรเนี่ยโอเคเอาเปิดกล่อง
Yes, please.
อุ้ยอากว่าเจ็ดกูดิ
ตัวเฮียอะไรมา
มีอันนี้อันหนึ่ง metal rifle
อุ้ยเหี้ย
มีสกายอยู่ข้างบนอะครับไอ้สกายอยู่ตรง
ไม่เอา SMG ดีกว่า
ข้างในอะ
อุ้ยมาเหรอ
ยังปอดเล็ก โอ้ย
Here comes the ball! Got back.
เฮ้ยนั่นน่ะของแท้เลยนั่นน่ะ
Comes the stim. Watch that gas bag!
Bull didn't stand a chance.
อ๋อเออ
I see a bomber. His
กูจะ ตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
พี่ให้ผมวาง claymore ไว้แถวไหนบ้างพี่
ไม่รู้ว่าเลือกวางเลย
โปรเทคมันวางตั้งแต่ข้างหน้าพี่
วางข้างหน้าก็วางข้างหน้า
10 วิ
ไม่มีวางข้าง
10 วิ 8
โซนนี้ใช่ไหม
5
ๆแล้วใครมียา
4 3
กูเนี่ย
พี่เหี่ยวหน่อยพี่
2 1
อันสุดท้ายนะ
พี่หาย
ใช้ให้คุ้มนะไอ้เหี้ย
มาแล้ว
กูมีกันนี้อยู่กูฮิวตัวเองได้
นี่เม็ดคิดนี้
อย่าไปเก็บ โซนไหนมาก่อนอะ โซนหน้าหลังวะ
หัวหน้า
น่าจะหน้าพี่
หลัง
หน้า
เออน่าจะตรงเรือ
หลัง
ได้เสียงหลังเหรอ
ตรงเรือมาก่อนนี่ไงเรือมาละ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 
ไม่ใช่ฝั่งเรือ โอ้โหเหี้ย
Peak performance, baby!
เฮ้ย
Unplug that screamer!
มึงจะไกลระเบิดกู
โอ้
Watch out for the infestor! There's a bull coming this way!
กูอีกแล้ว ช่วยด้วย
Someone's on the ground!
ไอ้เหี้ยแม่ง
You spat your last!
เฮ้ย เหี้ย แตกแล้วแตกแล้ว
Swapping mags.
กระสุนหมด
ไข่วะ
ไอ้ยิงกูไอ้เหี้ย
เวสินพีเลยอะวิ่งผ่านหน้ากูเลย
Another hit.
Defense Helicopter
Finish off that gas bag!
มาละตรงนี้
โอ้นี่เหรอ
แก๊สแก๊สแก๊ส
Kill the gas bag! Down.
โอ้ยโอ้ย
ไอคอมอยู่ไหนวะ
อยู่หลังอยู่ตรงนี้พี่
เอ้าเฮียนี่
I gotta get you patched up.
ยิงให้
มาโซนไหน
เป้หน่อยเล่นอะหลังเข้าแล้ว โซนขวา
มาโซนไหน
โอ้ปืนมัน
อ๋อโอเค
เนี่ยมันวิ่งมาอยู่
Need to reload.
เฮ้ยจุดวางระเบิดไม่ได้ เอ๊ะไอ้เหี้ยล่วงแม่งเอ้ย
เฮ้ยคิด ว่า
Shoot that screamer!
มาละ เอาไม่ใช่ screamer ผมว่ารอบนี้มาโซนสะพานว่ะพี่
ไอ้ตรงนี้ ใครเล่นมีดอ่ะไอ้เกมมาเกมนี่ดิ
ใช่ตรงสะพาน
ไหน
ไอ้เล่น slasher มาเกมอันนี้ไปดิ
อันนี้เมด
มาละสะพานมาละสะพานมาละสะพานมาละ มันจะมาโซนไหนบ้างวะ
แค่สองโซนน่ะ
วางมั่วเลยไอ้เหี้ย
แค่สองโซนเนี่ย แค่ตรงนี้เอ้าเฮียกดผิด
ไหนไม่อยู่ตรงไหน
ผมวาง
อ๋อนี่เหรอ
เป้หลังมา
ผม วางระเบิดไปเลยนะ
ดูหลังให้หน่อยผมยิงข้างหน้าให้ Rest in peace
หลังเยอะไหม
รอไอ้เหี้ยเสียงบั๊กไอ้สัตว์ เฮ้ยหลังมานี่หว่า
เฮ้ยเหี้ยบู
Here comes the bull!
ไอ้เหี้ยโอ้ยยิงกู
Kill the bull!
ก็มึงวิ่งป่ากระสุนกูไอ้เปรต
กูแล้วกูต้องวิ่งไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า
วิ่งมาเองดีกว่าไอ้เหี้ยช่างมันเถอะ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยหมูดับไอ้สัตว์ช่วยด้วย
Bumashkov here. Street level by the museum. We see you.
Keep them off the helicopter!
เฮ้ยเหี้ย
หมดไอ้เหี้ย
หมด
โอ้
Meet at the helicopter. We've got to get the supplies out quickly. Coming to you.
Svetlana, it's over. Are you okay? Yes, I'm here.
เฮ้ย
Get the supplies and head to the church. Sveta, you'll come with us.
สัตว์
I need to find our team.
Red Square is no man's land. We'd never make it.
เออ
There is a chance. I cannot leave them
วุ่นวายดีว่ะ
ดาราชา
But